สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้
เอาที่เจมาคุยไว้นั่นแหม
เฮามาเมือง ปาด
โอเคเรามาคุยแค่ว่า
เออ
อบต.ปวงมื้อนี้มาเหมากาแฟติ
เมียน
แมน
ปา
หาที่เปิด
ด โอ้ย
หกกล้องกว่า
หกกล่อง
หกกล้อง
ได้จักได้หยังบัดนี้
ได้หมของเขา
ได้หม้อหุงข้าว
เออที่แรกว่าเอาหาบัดนี้
หกกล่องยังได้หม้อหุงข้าว
น้องเขาได้มาเออหกกล้องได้หมอของเขากันเลย ควบรวบไหม
วู้ยแต่งตัวปานว่าเป็นเล่นกีฬาอบต.
ผู้ภาระ
มาฮะ
ผู้ภาระ
คู่หยังก็
ผู้ภาระ
คู่พละ
เออประเภทไหนหัว
ประเทศใด
โยนเบตอง
เดี๋ยวเอาเงินไปกับเจ้าก่อนเดี๋ยวไปหาโอนให้ค่อยเนี่ยเขาจะเอาเงินไปซื้อน้ำแข็งไม่ได้เงินมาแลก
โอนให้โอนเข้าบัญชีใครล่ะ
คนอื่นไง
ได้จ้ามารถค่ะ
เดี๋ยวไปถามก่อนว่าผู้ใดมีเงินสด
เอ
เอากล่องเง่าอีกแล้วบัดนี้
อย่านให้แม่
บ่เศร้าญาติแล้ว ปาดหกกล่องจะแถมหม้อหุงข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่นะครับ หม้อหุงข้าวใบที่สามที่สี่นี่นะมั้งนี่
โอ้โห ดีไหมเนี่ย มาพี่ เมียมาถือไว้เมียอสมอสิเป็นผู้มอบ หม้อหุงข้าว
เออเดี๋ยวหม้อหุงข้าวลงหน้ามาถือไว้กัน
นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดซื้อ กาแฟ
อันนี้มันเก่าแล้วเนี่ย
ผู้ใดซื้อกาแฟหกกล่องแถมหม้อหุงข้าว คุณแม่อสมเป็นตัวแทนมอบหม้อหุงข้าว นะคะหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ให้กับผู้โชคดียายปวงตีนเปิม ซื้อหกกล่อง รับไปเลยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าขนาดใหญ่ นะคะ
โอ้ยเหม็นหำ
โอ้ยหอม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เฮ้ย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 สารวัตรลูกสารวัตรเสน่ห์สารวัตร เอาละมันสิเวียน
โอ้ยเนาะ
ปาดนี่กล่องเง่าพี่น้อง
เอาบ่ติดลีเจีย
เอากล่องเง่า
ก่อนเงา ป้าไปแฮน้ำเบิ่นขึ้นมวนแต่
เอาไปไว้
เอาถือนี่ละแฮโหลดอะเนาะ
เอาไปไว้เอาฝากไว้บอสก็ได้จ้ะมาข้าไปเต้นกองเงา เดี๋ยว
ไม่พกเงินสดเดี๋ยวมันหาย
เอาไปเลยก็ตาบันไทย ติดนี่ติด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  โอ๊ย ป้าสาดเต็มแล้วพี่น้อง
เอาไหมเอาไหม
บ่ ปาสาดเต็มแล้ว โอ้โห น้อง แรงสอดแจ้งแน่นอน เวทีเขาก็เรียบร้อยแล้ว ไปสิ เว
ท่านเจ้าอาวาสสนับสนุน เขาเรียกมุงหลังคาหรือว่าจะใส่บาตรแล้วแจกก็ ตามกฎศรัทธานะโยมนะ ทางโยมได้ที่ยัง
เอา กองยาวทำไมหยุดล่ะ
ปัจจัยสี่ที่ตามศรัทธา
เขาแห่ อ้อมไปตรงนู้น
นะอันนี้พอแล้ว
<coughs> โอ้ยอยากได้หม้อหุงข้าวให้
ซื้อ ต้องให้เขาจอดตรงนี้ตายเลยตัวนี้
ฮะ
โอ้แจ๋วเลยครับปิดแล้ว
ตั้งบูธที่ไหนล่ะ
ตั้งบูธข้างนี้ครับ
โอ
นะครั้บ สวัสดีครับผมจุงกระไม่เอาบองปูน
เอา ไหนบอกว่าคุณช้างมีช่องแล้ว
มีช่องแล้วเช่นกันครับผมฮะ
ช่อง
กำลังจะฝากนี่แหละครับ ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผม
ครั้งนี้มีคนติดตามเท่าไหร่
ตอนนี้คนติดตามประมาณ
หมื่น
800 คนครับผมเพิ่งเปิดได้ 2 วันครับผม
โอ้ ปล่อยได้2 วันโอ้800
ครับ ครับผม 800 800กว่า
ใช่ใช่ ฝากช่อง
ฝากช่องด้วยครับผมคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยครับเด้อกดติดตามกด
Official ฝาก
Subscribe กดมากระโลง กดมากระดิ่งให้ด้วยครับพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับฝาก
ค่ะ
FC แม่อสมนะครับผมฮะเพชรบึงกุย
ด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวก็จะ
จ้าจ้าแม่มึง
โอ้ พ่อมึงก็ได้เนาะ
โนนะครับฝากด้วยเด้อ FC ของเพชรปุ๊กลุกเพชรบึงกุยนะฮะกด
ค่ะค่ะค่ะ
Subscribe ให้กับคนเลี้ยงช้างด้วยครับผมเนาะแม่มึงเนาะ
ค่ะค่ะพ่อมึงเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ ฝากช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official เนาะ นะจ๊ะ อีโนตไปใส่สัว โอ้ เอา ป๊าด เกตทองคือได้อยู่นางอยู่สูงแท้ เกตทองแหละตอนเนี้ย
เออ โอ้ยจะเอิ้นเจ้เถอะเงินในบัญชีเบิดแล้ว
โอ้ นี่มือนี่ไม่เห็นฉันไปร้านพระไส้ว่าเห็นว่าเมื่อไหร่สดว่า
บ่อันคลิปอันไปไหนไปอัน
มือนี่แล้วเนาะร้านนั้น ปั๊มน้ำมันนั่นกาแฟนั่นผู้บ่าวส่งกาแฟ
รอบ่ล่ะ
อยู่อุดรว้ายกินได้ฮอดขี้
<laughs>
เบาทัด เบาทัดทัดกับ
บ่
ลัง
ทัด
ทัดกับลัง จะไปเมืองไรสดอันย้อนหลังฉันเด้อ
ทัดใส่ละบัดนี้
เบ้าทัดแหม่กับเบ้าลัง
ทัดระเบียบบ่
บ่แล้วเนาะผู้บ่าวอันอยู่ร้านอเมซอนแหม่เขาขายกาแฟอยู่หั่นแหม่
ตี ซื้อทัดตี
เออ
ป๊าดอยากเป็นไม้บรรทัด
โอ้ย หามือ หน้าที่เจ้านี่เมิดไปจ้ะ
เมิดแล้วครับ
อันสุดท้ายแล้วทีนี้
แม่นอันสุดท้ายแล้วก็จัดของบัดนี้จัดของ จัดของแล้วมื้อแลงก็รอแต่งหน้า
แหล่สมลอยแหล่สมซื่อเนาะ
แหล่น้ำขนนี่มา
เปลี่ยนชื่อแล้วว่าติ
ชื่อหนุ่งหนิง
เออเปลี่ยนกับไผก่อได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อกับไผก่อ
เปลี่ยนชื่อกับอันแม่พวงแม่พวงเขาตั้งให้
บ่แม่น มีได้ยินข่าวว่ามีปวงว่าเปลี่ยนชื่อกับหมาบ่ติ
เออหมาอันเอื้อยสาวเรานั่นชื่อหนุ่งหนิง
เออ ชื่อหนุ่งหนิง
แล้วก็ว่าเอ้าแหล่ ชื่อมึงคือบ่เปลี่ยนโลด
เออ
ให้อีหนุ่งหนิงชื่อทองแหล่ให้อีทองแหล่ชื่อหนุ่งหนิง
โอ้ มาใช่ได้เปลี่ยนชื่อกับหมา
แม่น
นะคะ
ชื่อนี่กับคือสิเปลี่ยนบ่ได้ดอกเพราะว่าชื่อนี่ไปเฉพาะเรียนใหม่
เออเมื่อคืนนี่เขาถามมา แลนใหม่นี่คืออีหยังพะนะ
แลนใหม่ แลนใหม่พี่น้อง
เออ
บอกไว้ก่อนเด้อ
มีจักคนขึ้นไปจังแลนได้
กะคนเดียวเด้อแต่ว่าถ้าไปเป็นหมู่ก็ได้
เออแต่ว่าคันไปเป็นหมู่นี่กลัวหมู่กันซีนแม่นบ่
เขาเอิ้นว่าปาดหน้าเค้ก
โอ้เออเลิศ แล่นใหม่นี่ช่วงซุมื้อนี่แล่นช่วงใดค่ะ
กะแล่นได้ช่วงประมาณพักฉากฟ้อนนะคะ
เฮ้ยนี่ดอกรู้สึกไร้สาระกับทองแหล่
เอา
นะคะเนาะฝากนั่นเด้อค่ะมื้อแลงกับผู้ใดเห็นทองแหล่ไปแล่นใหม่นะคะ
โอ๊ยปากคือเทิงไปที่กับบ้านนี่
ตี เมมอยู่ข้างหลังเนี่ยเด้อกันสิไปแล่นใหม่ <coughs> พี่น้องสิพาไปเมืองทางนี้บัดนี้ไอ้กันใช่ น้องนัทไปไหนอ่ะ
ไปอาบน้ำ
ปาด
โอ้เล็บจะมันยาว
แมวสมอไปอาบน้ำในเปียง
ไปอาบน้ำอยากไปโดดสระ
ใช่คือว่าไอติมฟรีอยู่หม่องใดสู เมื่อไป
หมดแล้วค่ะ
เอาคือว่าโตดาเฮาก่อน
ฮะ
คือว่าโตดาเฮา
ไอ้ว่า
เออเนี่ยกูอยู่ใกล้ๆคือว่าปาก
เอาสิ
เฮ็ดให้น้ำเนี่ยอยากได้แบบนี้เมีย
เอาบอกทัวร์สิ
เก็บ
เอาตัวใส่น้ำเด้อ
โอ้ยรถเมล์รถเออ
มันใส่ถั่วให้เม่น
ปาดฮะ
มันใส่ถั่วให้เม่น
เออนี่แหละจังมาใส่หลายมันสิไอ
มินิเนาะ
เออมินิมินิ
มากค่ะ
ไปพ่อเต้นเน็ตไอดอลไอแตก
สองมือ
ให้ผู้ใดเนี่ยอันนี้
เอา
พี่ก้า
ไว้บอกช่วยดีขึ้นหน่อยแกข่อยขอเด้อนี่เด้อ
บ่ได้
เอามันเหลือหน่อยๆนึงเจ้ายัดใส่ถอมันสิไอ
ถ้ามึงบ่ให้กูมึงบ่ถึกเหล็กวันนี้
อุ้ยยายบอกตัวดินกรอบกรอบ
เลิกไอ้สัตว์มันแมน
เอาอย่ากินหลายๆผมสิโลน
เอา
กล้าสิ
เออ
กินเย็นหลายผลโลนโนด
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง <laughs> ตักให้แม่น้ำเรียกได้แบบนี้แม่
ก็คือแม่กับลูกให้
ให้ยาเบาเกียกับน้อง
เนาะ กับน้อง คอยบ่ย่านหัวโลกหัวโลน
ลูกกับหัวโอก
เนี่ยโอ้ย
เอาแน่ๆ พี่บุ๊กเอาดู เอาดู เอาดู
บ้านปลูกบลูเบอร์รี่ไงก็เลยปลูกคน
บ้านหนูเอิ้นว่าบูลลี่
บลูเบอร์รี่แม่นหยังก่อ
บ้านเชียงยืนค่ะอำเภอเมือง
ทำบ่
มื้อนี้ติ
จังหวัดอุดร
จังโอ้ ว่าแม่นว่าน
กินกับแม่
ไอศกรีมเรือดำน้ำ
ก็เอานี่
ปาด ปาด ไอติมเกปอ
เอา
เอานี่ของใคร
ของแม่
ปลูกนมเหมิดขอนมแน่ แล้ว
นมนี่บูดแล้ว
นมเหมิดแล้ว
เอา
บีบนมใส่เนี่ย
ของพี่ปุ๊ก
เอามันคือเห็นเลียแลบๆอยู่
บ่ บีบนมใส่ก่อน
ฉันเมียเลียอีหลีติ
บ่ละ
แม่กับลูกค่ะ
โอ้ย ระวังผมหล่นใส่อันไอติมเขาเนาะ
หนี ได้ละหนี
อเมซอนค่ะ
เอาผู้บ่าวอเมซอน
บ่ทันได้สั่งอยู่
สวัสดีค่ะท่านฤาษีตาเดียว
อยากได้หางเสียจ้า
นะ
ทำไมมุกเสียง
อีหยังมันเหลือนี่มันเหลือ แม่หางเสียจากบ้าน
10 บาทครับ
แม่อีกจักบาทเหลือนี่แม่ เอาบักทั่วลายๆ เปล่าเอาบักทั่วจักบาท โอ้ย ตักก่อนว่าร้านคือแม่ค้าให้ เอาแบบสเวนเส้นสองสั้นโตกัน
เขาหัวตะหัดใหม่
คือจังสั่งขี้มูกลงนะ
โอ้ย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 หัดสูบลงไปหันเฮ็ดจังได มากูสูบหรอกคือ
อุ้ยแม่ก้อยขี้ให้คือเจ้าแท้
เขาเอาเป็นซิกเนเจอร์ไหม
บอกขี้ให้
ปาด
เป็นมิกกี้เมาส์
มันเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้าน
ไปจูมลังช่วยหน่อยบ้าง
ฮะ ว่ายังเกาะ ยังเกาะ
ไปจูมลังสร้อยเนี่ย
ให้ยัง
ให้ไอติมนี่ไง เรียกไอติมซองทัง
เขาเรียกแล้วเขาให้ฉันมึงเนี่ย
ย่าจะกลับมาแบบทั่ว คอยเรียกฟังเดียวนึง คอยเรียกหน่อยๆนึง
เอฟซีมาแล้ว
ใส่
มากินไอติม
เอฟซี
กินไอติม พี่น้ำหวาน ปาด ไปเอ่ย ถ้ากินไอติมมารอเถอะสัว เออ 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 พี่ ต้องแหละเจอแล้ว
ไปยกลังกันนะ มองแหละ
ใช่ไหม เราหลุดจากวัตถุคน
เอาจากวัตถุคน
เลย อันจะบอกว่าไปหาปุ๊กลุกเว้ย เรียกปุ๊กลุกให้หน่อย
เออ
แม่กล้าเรียกไปเรียกเลย ปุ๊กลุกถ่ายรูปกับพ่อแหลมอยู่นั่นไงจัน แม่กล้าเรียกไปเรียก เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ จะได้
ไปยกลังก่อน ป้าไปยกลังแม่ ไปยกลัง
โอ้ เจ้าของไอศกรีม ครับ มันไปยกลังใส่ ป๊าบ เจ๊ถึงถึกไหมอะ
ผู้บอกไงนึงเนาะ โอ้ สาระ
<laughs> ปลาแดกบอง ผู้โชคดีเป็นแม่ลำเภา ปลาแดกบอง ครับพี่น้อง นี่เป็นที่พักหมอลำเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อไปกางเต็นท์ ไปให้น้ำแม่นหยังนั่น ไอ้ดวก ไปให้น้ำ
ซ้ำนี่อาบบ่ทั่วดอก
อาบติ
ซ้ำนี่อาบบ่ทั่ว
โอ้ ครับ อ๋อ ก็ เอ้า ไอ้ ไปยังก่อน
ไปยกลังกันครับผม
ครับผม อิ
สวัสดีค่ะพ่อ
พ่อห่ามึง ห่ามึง แล้วก็เต็ม
คุณพ่อสบายดีไหมคะ
บ่ เอ้า นำหาอยู่ว่าซั่น มาใช้แท้มาเฮ็ดหยังอาดตาดอยู่นี่ อ๋อ กินข้าวพะนะ ฮอดเวลากินข้าวแล้วติ โอ้ หิวข้าว เฮล กินน้ำเนี่ย หิวข้าวพอดี เอาให้ว่ามากินข้าวพี่น้องคะ โอ้ย มาพี่น้อง มากินข้าวกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ